ก็แบบพี่สาวหนูร้องไห้แล้วหนูก็ร้องไห้อะร้องตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอแบบเดินชุดราตรีเสร็จเท่านั้นแหละ มาเจอเขาพี่แพทอีกนางก็ร้องไห้แบบเก่งมากๆแล้วนางพูดแค่นั้นเลย
ป้ายไฟเล็กไปอยากได้ใหญ่กว่านี้
แต่มันดีใจใช่ไหมมันดีใจเนาะ
เหมือนเขาภูมิใจในตัวเรา คือจริง ๆ แล้วคุณยายก็คือย่าที่เลี้ยงพี่แพทอะคือเขาอยากให้พี่แพทอะเป็นนางงามมาก แต่พี่แพทอะทำแบบเป็นดาราไปแล้ว ก็เหมือนหนูสานฝันให้ย่าสานฝันให้คุณยาย วันนี้ดีใจมากๆ แล้วก็เราอะเป็นคนที่เดินไม่ค่อยเก่ง performance กับผ้าแทบเท่ากับศูนย์เลย แล้วก็มีเวลาซ้อมหนึ่งคืน แล้วก็ ชุดเนี้ยก็คือพี่โอ๊ตอติคมเนาะตั้งใจตัดให้ให้เข้ากับสรีระของหนูให้ส่งแบบส่งเอวส่งโพกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบ พอมันไปหน้าเวทีจริง ๆ คือมันสวยมากๆ หนูเห็นคลิปหนูก็รู้สึกว่าสวยมากๆ แล้วพอพี่สาวหนูเดินมาเห็นหนูอีก ก็แบบพี่สาวหนูร้องไห้แล้วหนูก็ร้องไห้อะ
เห็นเห็นเลยเหรอตอนอยู่บนเวที
เห็นเลย พอตอนที่หนูใส่ชุดว่ายน้ำหนูลงมาหนูอะเห็นเห็นเห็นว่าพี่หนูนั่งตรงไหนไงเพราะว่าเลสซิ่งอะถือป้ายไฟแล้วก็กรีดให้หนู ได้ยินแต่เสียงหลานอะก็คือจะร้องตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอแบบเดินชุดราตรีเสร็จเท่านั้นแหละ มาเจอเขาพี่แพทอีกนางก็ร้องไห้แบบเก่งมากๆแล้วนางพูดแค่นั้นเลย
นับรู้ไหมว่าเลสซิ่งซ้อมวอร์มเสียงเพื่อจะมาเชียร์สำหรับวันนี้เลย
แล้วแล้วบอกแม่ว่าป้ายป้ายไฟเล็กไปอยากได้ใหญ่กว่านี้
แต่มันดีใจใช่ไหมมันดีใจเนาะ
ดีใจ
วันนี้ได้พัก
เราก็ดีใจด้วยที่ได้รางวัลคือ ตั้งแต่มาหนูก็ไม่ค่อยได้รางวัลอะไร แต่ว่ามาร์กเน่อะหนูตั้งใจทำมากๆ ตั้งใจทำคลิป
โอ้ยต้องเลย
เหมือนเขาภูมิใจในตัวเรา
ในการแบบว่า
ใช่เขาบอกว่าอย่าอย่าอย่าเล่นกับมือเยอะเรารอบชุดว่ายน้ำเขาก็บอกว่าเดินดีมากเดินสับมากคือไม่เคยห่างกันขนาดนี้แล้วพอมาเจอกันแล้วก็ บวกกับว่าเราอะภูมิใจที่วันเนี้ยเราก็เหมือนคือจริง ๆ แล้วคุณยายก็คือย่าที่เลี้ยงพี่แพทอะคือเขาอยากให้พี่แพทอะเป็นนางงามมาก แต่พี่แพทอะทำแบบเป็นดาราไปแล้ว
เออ
ก็เหมือนหนูสานฝันให้ย่าสานฝันให้คุณยาย ทุกๆรอบหนูอะทำตั้งใจทำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยก็คือตั้งใจกว่าเดิม
ถือว่าปลดล็อกตัวเองยังนะ
ปลดล็อกแล้วค่ะ อยู่มาขนาดนี้ต้องปลดล็อกแล้วแหละไม่งั้นอยู่ไม่ได้ขนาดนี้แน่
เออแล้ว
คนอื่นก็ไม่คิดค่ะหลาย ๆ คนที่มาคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่าหนูอะอยู่ไม่ถึงวัน final หรอกเดี๋ยวหนูก็ถอนตัว ซึ่งอันเนี้ยหนูทำให้เห็นแล้วว่าหนูอยู่ได้ค่ะ ก็ด้วยว่าจริง ๆ แล้วว่าเราทำได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครอะมาตัดสินเรานะว่าสิ่งเนี้ยเราจะทำได้หรือไม่ได้ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนที่ถูกตัดสินว่า ตัวเธอทำไม่ได้หรอก จริง ๆ แล้วคนเราทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็เราสามารถดีในแบบที่เราเป็นได้ค่ะ หนูหวังไว้ top ห้า
ใจมันมาแล้วเหรอครั้งแรกบอกว่าอยากได้ค่าทอดสองหรือว่าใจมันมาเพราะเราได้รางวัลด้วยไหมวันเนี้ย
จริง หนูสู้ทุกแคมเปญเลยอ่ะ หนูก็อยาก คือหนูอะลงคลิปจนสปอนชูจริงๆแล้วตัวมาร์กเน่อะหนูอะไลฟ์สดแล้วหนูก็ใช้ของเขาจริงๆ แล้วพอมาวันเนี้ยชุดที่หนูใส่ก็คืออติภาเนอะ ส่วนตาที่ช่างแต่งหน้าแต่งให้หนูอะก็คือมาร์กเน่ หนูก็เลยทำคลิปแล้วก็แท็กเขาไปจนเขาเห็นความตั้งใจของหนู คือหนู sensitive มากๆ ตอนนั้นหนูก็จะร้องไห้แต่หนูก็ฮึบเอาไว้ แบบเออฮึบเอาไว้นะ เดี๋ยวแบบลูกค้าไม่อยากได้หน้าเราตอนน้ำตาไหลแน่ๆเลย
ไม่แล้วรู้ตัวก่อนไหมว่าจะได้
ไม่รู้ด้วยค่ะ หนู หนูก็งงแล้วหนูสิ่งที่หนูทำเลยไปไหว้ก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีมารยาท
ได้ยินไหม
ได้ หนูได้ หนูได้ยิน หนูได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
มีมีกองเชียร์ตะโกนชื่อเราก่อนตั้งแต่ยังไม่ประกาศด้วยนะ
ปัตตานีปัตตานี
เออ
อร่ามันมา
จริง ต้องให้ top ห้าหนูแล้วแหละอย่างเงี้ย เออ ก็อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆก็หนูตั้งใจมากๆกับเส้นทางนี้เนอะ บริบทนางงามเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แล้วหนูก็ตั้งใจมากๆจริงๆกับเส้นทางนี้ก็หวังว่าพี่ๆจะช่วยให้หนูเข้า top ห้าได้